สวัสดีครับ ผมเฟบอยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถนะครับ ส่งมอบให้กับคุณปิ่นแก้วจารัตนะครับ ครับคันนี้ส่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะครับ มาดูตัวรถกันนะครับ ครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เป็นแม็กของTE 37นะครับคันนี้นะครับ ครับมาดูสภาพภายในรถนะครับด้านดูในรถนะครับ ครับคันนี้นะครับจะเป็นระบบกระจก ไฟฟ้าสี่บานนะครับสำหรับกระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ สำหรับเป็นหน้าปัดเป็นระบบอนาล็อกนะครับ สำหรับหน้าจอเป็นหน้าจอ 6 นิ้วนะครับ คันนี้เป็นระบบเกียร์แมนนวลนะครับ รถคันนี้วิ่งมาได้ 91,000 กับ 23 กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์อยู่ที่ รับประกันเครื่องกับเกียร์อยู่ที่ 1 ปีเต็มนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังมี ชุดล้อยางอะไหล่แม่แรงครบนะครับ ครับสำหรับมาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ
แบบใหม่
ครับขอบคุณครับ